ดราม่าอีกแล้ว แต้วโผล่คลินิก ชาวเน็ตจวกยับ กักตัวทิพย์ จากก่อนหน้านี้ที่สาวแต้วณฐพรเตมีรักษ์เคยออกมาชี้แจงในเรื่องกักตัวทิพย์ไปแล้วรอบหนึ่ง ที่ได้เจอดราม่าว่าพาน้องหมามาเดินเล่นบริเวณหมู่บ้านทำให้ต้องออกมาขอโทษกันยกใหญ่ แต่ล่าสุดก็ได้มีดราม่าเข้ามาถาโถมกันอีกครั้ง เมื่อมีชาวเน็ตตาดีเห็นผู้หญิงที่แต่งตัวคล้ายกับนางเอกสาวคนดัง ไปโผล่ที่คลินิกกายภาพบำบัดแห่งหนึ่ง จึงได้เข้าไปคอมเมนต์ถามในไอจีของสาวแต้วว่า วันนี้คุณไปที่คลินิกแน่ๆ เพราะเรานั่งรอจ่ายเงินต่อจากคุณ เราจำชุดได้ เราเสียใจมากจริงๆที่เป็นคุณ ทั้งๆที่คุณบอกทุกคนว่าจะกักตัว เราถามคุณกลับลบคอมเมนต์ ยิ่งยืนยันว่าคุณไปมาจริงๆ เพราะคุณไม่ปฏิเสธ เราติดตามคุณมานาน ผิดหวังมากจริงๆค่ะ ซึ่งต่อมาสาวแต้วเองก็ได้มาตอบกลับแล้วว่า พบวันที่ ยี่สิบสอง ค่ะ และใส่แมสกันทุกคนตลอดเวลา วันนี้เป็นวันที่ สิบสาม หลังเจอพี่แพนเค้กค่ะ และยังได้บอกอีกด้วยว่า ความจริงแต้วไม่ต้องกักตัวแต่แรกเพราะเสี่ยงต่ำค่ะ เพียงแค่เลี่ยงพบผู้คนทั่วไป ซึ่งแต้วควรจะใช้คำอื่นแทนคำว่ากักตัวแต่แรกค่ะ ขอบคุณที่เป็นห่วงนะคะ ยังไงขอให้ปลอดภัยจากโควิดเช่นกัน ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ซึ่งอย่างไรก็ตามตอนนี้เองยังได้มีชาวเน็ตมากมายเข้ามาถล่มใน ไอ จี ของสาวแต้ว และได้ให้กำลังใจกันอยู่เป็นจำนวนมาก ซึ่งอย่างไรก็ตามต้องให้กำลังใจกันต่อไป และรอสาวแต้วออกมาชี้แจงในเรื่องนี้กันอีกที